ก็มาผัดนะคะ ผัดคลุกให้เข้ากันเลยค่ะ ผัดมักกะโรนีหมูสับนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะทานไหมคะ มาทานด้วยกันค่ะ ผัดมักกะโรนีหมูสับนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำผัดมักกะโรนีใส่หมูสับนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็เอามักกะโรนีไปลวกก่อนเลยค่ะ เอาหอม หัวใหญ่นะคะ กับมะเขือเทศ มาผัดก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยหมูสับใส่นะคะ ใส่หมูสับเลยค่ะ จะไปผัดนะคะ ก็ตามด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ แล้วก็ซอสภูเขาทองนะคะ ก็ใส่น้ำมันหอยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ใส่ผงปาปริก้าด้วยค่ะ ผัดเลยนะคะ ใส่น้ำด้วยนิดหน่อยนะคะ ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ มักกะโรนีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาไปล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำนะคะ เดี๋ยวเราก็เสด็จน้ำก็ไปผัดนะคะ เสด็จน้ำเลยค่ะ มักกะโรนี ก็มาผัดนะคะ ผัดคลุกให้เข้ากันเลยค่ะ ผัดมักกะโรนีหมูสับนะคะทุกคน เมนูเด็กๆชอบทานนะคะ มีประโยชน์ด้วยค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ ผัดมักกะโรนีหมูสับค่ะ เดี๋ยวเราก็ตักใส่จานเลยค่ะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะ เพื่อนๆทุกคน ก็โรยด้วยชีสนะคะ เสร็จแล้วน่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันค่ะ ผัดมักกะโรนีหมูสับนะจ๊ะ ตกแต่งด้วยชีสค่ะ ใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้มาเจอกันคลิปหน้าอีกนะคะ บ๊ายบาย ขอตัวไปทานมักกะโรนีก่อนนะคะ